จงตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่กำลังจะบอกต่อจากนี้ คือเลขนำโชคเฉพาะของคนลายมือกากบาท ที่อาจนำพาชะตาชีวิตคุณ ให้เปลี่ยนจากคนธรรมดา สู่คนที่ได้จับเงินหลักแสนหลักล้าน หรือแม้แต่ผู้ถูกรางวัลใหญ่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นตัวเองมาก่อน ในทุกยุคทุกสมัย หมอดูเกจิอาจารย์ผู้มีญาณหลายคน ต่างพูดตรงกันว่า เส้นกากบาทบนฝ่ามือ เป็นเครื่องหมายพิเศษที่ฟ้าให้มาเฉพาะบางคนเท่านั้น และคนที่มีเส้นนี้จะมีเลขบางตัวที่สั่นรับกับพลังบุญ พลังโชค เหมือนถูกตั้งค่าเอาไว้ตั้งแต่ชาติภพก่อน และวันนี้ผมจะเปิดเผยให้คุณฟังทั้งหมด ทำไมคนมีลายมือกากบาทถึงมีเลขประจำตัวจากฟ้า ในศาสตร์ลายมือแบบโบราณ เส้นกากบาทไม่ใช่แค่เส้นธรรมดา แต่เป็นเส้นที่เกิดจากพลังงานสองเส้นใหญ่ชนกัน บอกถึงโชคชะตาที่ไม่ธรรมดา คนมีบุญแต่เคยผ่านดวงหนัก แต่ฟ้าจะเปิดให้ในจังหวะหนึ่งของชีวิต หมอดูโบราณเชื่อว่า คนที่มีเส้นนี้ คือคนมีพลังรับเลขดีได้เร็วกว่าใคร มีญาณรับการเปลี่ยนพลังของตัวเลข ทำให้เลขบางตัวช่วยเปิดโชครับเงิน และเลขบางตัวช่วยกันเคราะห์หนัก จึงไม่น่าแปลกที่หลายคนมีเส้นกากบาท มักถูกหวยแบบไม่ตั้งใจ ได้โชคจากคนอื่น หรือได้เงินก้อนแบบที่คาดไม่ถึง จงตั้งใจฟัง เพราะเลขที่เป็นเลขนำโชคเฉพาะของคุณอยู่ถัดจากนี้แล้ว 5 เลขนำโชคที่คนลายมือกากบาทต้องมีติดตัว เลขที่ 1 เลข 9 เลขบุญคุ้มครอง เลข 9 คือเลขของครูบาอาจารย์ เลขแห่งความก้าวหน้า และเป็นเลขที่ช่วยให้คนลายมือกากบาท พลิกชีวิตจากติดลบเป็นบวกได้เร็วที่สุด คนที่มีเส้นนี้หากพกเลข 9 ไว้ เช่น เลขรถ เลขมือถือ เลขกระเป๋าสตางค์ หรือใช้เลข 9 ในการเสี่ยงโชค มักจะเจออัศจรรย์แบบไม่คาดคิด เหมือนมีใครผลักดันอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เลขที่ 2 เลข 7 เลขของฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลข 7 เป็นเลขโบราณที่ว่ากันว่าช่วยเปิดประตูฟ้า เปิดโชคใหญ่ โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากสิ่งที่มองไม่เห็น หลายคนที่ได้รางวัลใหญ่ มักมีเลข 7 เกี่ยวข้องในช่วงนั้นเสมอ คนลายมือกากบาทขึ้นชื่อว่ามีพรหมลิขิตคุ้ม และเลข 7 คือเลขที่เสริมพลังนี้ให้แรงขึ้นมาก เลขที่ 3 เลข 8 เลขเงินก้อน เงินแบบฉับพลัน เลข 8 หากอยู่กับคนทั่วไปอาจหมายถึงภาระ แต่ถ้าอยู่กับคนที่มีเส้นกากบาท เลข 8 จะกลับด้านจากเคราะห์เป็นลาภ จากร้ายเป็นดี กลายเป็นเลขที่นำเงินก้อนใหญ่ เงินแบบสายฟ้าแลบ เงินแบบที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน เลขที่ 4 เลข 5 เลขแห่งปาฏิหาริย์กับชีวิต เลข 5 คือเลขแห่งปัญญาและบุญญาธิการ ใครมีเส้นกากบาทในมือ หากใช้เลข 5 ประกอบชีวิต จะเจอความคุ้มครองอย่างชัดเจน แคล้วคลาด เป็นมงคล รวมถึงเป็นเลขที่เปิดทางให้ลาภจากคนไกล หรือลาภแบบไม่ตั้งใจ เลขที่ 5 เลข 0 เลขจักรวาล เลข 0 หากอยู่กับคนไม่มีพลัง ชีวิตอาจว่างเปล่า แต่กับคนที่มีเส้นกากบาท เลข 0 คือช่องว่างที่ฟ้าใส่โชคเข้ามาแทน เป็นเหมือนภาชนะว่างที่พร้อมรับสิ่งดี โดยเฉพาะลาภก้อนใหญ่แบบฟ้าประทาน เลขชุดพิเศษ เฉพาะคนลายมือกากบาทเท่านั้น เลขชุดนี้ไม่ใช่เลขทั่วไป แต่เป็นเลขที่หมอดูโบราณใช้ในพิธีเปิดโชคสำหรับคนมีเส้นกากบาทโดยเฉพาะ ใช้เพื่อเสี่ยงโชค หรือพกเป็นเลขประจำตัวได้ จงตั้งใจฟัง ชุดเลขบุญเปิดทาง 97 79 59 95 ใครพกชุดนี้ชีวิตจะเริ่มเบาขึ้น อุปสรรคหาย เงินเริ่มไหลเข้า ชุดเลขลาภก้อนใหญ่ 89 98 809 908 890 เป็นเลขที่มักเกี่ยวข้องกับคนถูกลอตเตอรี่ เงินแบบได้มาเร็วได้มาทีเป็นก้อน ชุดเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง 70 07 507 705 750 เชื่อว่าช่วยดึงโชคจากพลังที่มองไม่เห็น ดึงโอกาสให้เดินเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ จังหวะเวลาเสี่ยงโชคของคนลายมือกากบาท หมอดูหลายสำนักย้ำตรงกันว่า คนมีลายมือกากบาท ต้องไม่เสี่ยงโชคบ่อย แต่ให้เสี่ยงเป็นช่วง ช่วงที่เหมาะที่สุดคือ 1. ก่อนนอนคืนวันพระ 2. หลังตื่นนอนวันโกน 3. คืนที่ฝันดีเกี่ยวกับน้ำ ไฟ หรือของศักดิ์สิทธิ์ 4. คืนที่รู้สึกจิตนิ่งผิดปกติ หากในช่วงนี้คุณเห็นเลขใดสะดุดตา หรือเห็นเลขซ้ำๆ ให้เชื่อว่าฟ้าส่งสัญญาณ เคล็ดสุดท้ายที่คนลายมือกากบาทต้องทำ เคล็ดนี้หมอเกจิจะสอนเฉพาะคนมีเส้นกากบาทเท่านั้น ก่อนจะเสี่ยงโชค ให้วางมือข้างที่มีเส้นกากบาทแตะที่กระเป๋าสตางค์เบาๆ แล้วให้ว่าคำในใจว่า ด้วยบุญเก่าของข้าพเจ้า ขอให้เลขนำโชคเปิดทางให้เงินไหลเข้ามาเท่าที่กรรมดีของข้าพเจ้าจะรับได้ เคล็ดนี้เชื่อว่าช่วยปลุกพลังเส้นกากบาท ให้ดึงดูดเลขดีเข้ามาหาตัวเอง ถ้าคุณฟังคลิปนี้มาถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะญาณของเส้นกากบาท ดึงให้คุณมาเจอคำทำนายนี้ เพื่อเตือนให้คุณรู้ว่า จังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นช่วงเปิดรับโชคใหญ่แล้ว หยิบเลขนำโชคเหล่านี้ไว้ พกติดตัว และใช้ด้วยความตั้งใจดี คุณอาจเป็นอีกหนึ่งคน ที่ปีนี้ได้จับเงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่มีลายมือกากบาท ขอให้โชคใหญ่ไหลเข้าหาคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณอยากแบ่งบุญต่อ ช่วยแชร์คลิปนี้ไว้เป็นการเปิดทาง ให้โชคเข้าหาคุณเร็วยิ่งขึ้น ขอให้รวย ขอให้สำเร็จ ขอให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ตามวาสนาบุญที่คุณมี
ลองตั้งใจฟังให้ดี เพราะคลิปนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ฟัง และไม่ใช่ทุกคนที่จะเลื่อนผ่านมาเจอเหมือนที่คุณเจอในตอนนี้ มีคนเป็นล้านๆคนบนโลกที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ แต่จำเอาไว้ ฟ้าได้เลือกท่านแล้ว เพราะท่านคือหนึ่งในผู้มีวาสนา ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนชะตาครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปี วันนี้หมอจะบอกความลับที่หมอดูชื่อดังทั่วประเทศพูดตรงกัน หมอปลาย หมอลักษณ์ หมอช้าง ทุกคนกล่าวไปในทิศทางเดียวกันว่า เส้นกากบาทบนฝ่ามือ คือสัญลักษณ์ของคนฟ้าประทานพร และหากคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้ ขอให้รับรู้ไว้เลยว่า นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลง สัญญาณจากฟ้าที่กำลังเรียกให้ท่านเตรียมพร้อม เพราะสิ่งดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาหา เส้นกากบาท สัญลักษณ์ของการถูกเลือก เส้นกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เพราะกรรมเก่า แต่เป็นรหัสลับของดวงชะตา ที่บอกว่าท่านคือคนที่มีพลังลึกลับติดตัวมาแต่กำเนิด โหรโบราณเชื่อว่า คนมีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ มีดวงพิฆาตอุปสรรค คือแม้จะผ่านเรื่องหนัก ปัญหามาก ความทุกข์ใจรุมเร้า แต่ท่านไม่มีวันตกต่ำถึงที่สุด เพราะเมื่อถึงจุดที่มืดมนที่สุด ฟ้าจะเปิดทางให้เสมอ และตอนนี้คือจุดที่ฟ้ากำลังเปิดทางให้ท่านแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากฟังคลิปนี้จบไป หมออยากให้คุณตั้งใจฟังจนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะหลังจากจบคลิปนี้ไป พลังบุญเก่า วาสนาเก่า โชคที่ถูกเก็บไว้ จะถูกปลดล็อกทีละชั้น ถ้าท่านทำงาน จะเริ่มมีช่องทางใหม่เข้ามา เจอคนที่ช่วยเหลือ ดึงขึ้น ให้โอกาส หรือมีงานที่ไม่คิดว่าจะได้ แต่ได้ งานเล็กอาจกลายเป็นงานใหญ่ งานใหญ่จะกลายเป็นโอกาสทอง ถ้าท่านทำธุรกิจ เงินจะเริ่มขยับ งานที่เคยตันจะเริ่มไหล คู่แข่งที่เคยกดดันจะอ่อนแรง ลูกค้าหน้าใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว และบางรายจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตของท่าน ถ้าท่านรอเงินก้อน หรือรอโชคลาภ ช่วงหลังจากนี้จะมีช่องทางลาภลอยเข้ามา บางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ บางคนได้เงินคืน เงินตกหล่น เงินที่เคยเสียไป กลับเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งหมดนี้คืออานิสงส์ของเส้นกากบาท และคือเหตุผลที่ฟ้าให้ท่านเลื่อนมาเจอคลิปนี้ ช่วงเวลาทองของคนมีเส้นกากบาท ทุกเส้นลายมือมีเรือกของมัน แต่เส้นกากบาทมีเรือกที่แรงกว่าเส้นใดๆ เพราะเป็นเส้นที่ทำงานร่วมกับดวงดาวโดยตรง หมออยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ให้ดี คนมีกากบาทจะเฮงที่สุด เมื่อถึงช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดประตูโชคลาภ และตอนนี้ ประตูนั้นกำลังเปิดอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว หลังจากนี้จะเกิด3เรื่องใหญ่ในชีวิตท่าน 1. ปลดล็อกสิ่งที่ติดค้าง เรื่องที่เคยค้างคา เรื่องที่เคยพยายามแล้วไม่ได้ เรื่องที่เหมือนจะสำเร็จแต่สะดุด จะถูกคลี่คลายแบบง่ายๆราวกับมีคนดันให้ 2. ได้รับความช่วยเหลือที่เหนือความคาดหมาย อยู่ดีๆมีคนเข้ามาให้โอกาส เจอผู้ใหญ่สนับสนุน เจอคนยื่นมือ หรือมีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่จริงๆคือฟ้าจัดวาง 3. โชคลาภจะเริ่มเคลื่อนเข้าหา ไม่ว่าท่านจะเคยผิดหวังเรื่องโชคกี่ครั้ง จากนี้ ดวงโชคจะเริ่มตื่น เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงดวง การค้าขาย และการเงินที่มาจากบุญเก่า เส้นกากบาท คือ โชค บวกภารกิจ อย่าลืมว่า คนที่มีเส้นกากบาทคือผู้ถูกเลือก แต่การถูกเลือกไม่ได้มีแค่โชค แต่ยังมีภารกิจบางอย่างซ่อนอยู่ ฟ้าเลือกคนแบบท่านเพราะท่านมีหัวใจอดทน ใจแข็ง และมีพลังในการผ่านเรื่องหนักได้ แม้คนอื่นจะล้ม แต่ท่านจะยืนขึ้นทุกครั้ง ดังนั้นชีวิตของท่านมักโดนทดสอบ เหมือนต้องผ่านบททดลองก่อนจะได้รับสิ่งใหญ่ และตอนนี้ ท่านกำลังจะผ่านบททดสอบนั้นแล้ว ชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แม้ว่าตอนนี้ท่านยังไม่เห็นก็ตาม เรื่องที่หนักกำลังจะเบา เรื่องที่เจ็บกำลังจะจบ เรื่องที่รอคอยกำลังจะเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์ เพราะท่านคือคนที่มีเส้นกากบาท และเพราะท่านคือคนที่ฟ้าเลือกแล้ว ขอให้ทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาด โชคลาภวิ่งเข้าหา การงานก้าวกระโดด ความทุกข์จางหาย ความสำเร็จเปิดทาง และขอให้บุญเก่าของท่าน ถูกปลดล็อกทันที ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับคุณ แปลว่าฟ้าส่งสัญญาณให้ท่านจริงๆ ส่งพลังดีนี้ออกไป เพื่อให้บุญหมุนเวียนกลับมาหาท่านหลายเท่า แชร์คลิปนี้ เท่ากับต่อบุญให้ตัวเอง กดไลค์ เท่ากับเปิดทางโชคลาภ ฟังจบ ชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หมอขอให้ท่านร่ำรวย มั่งคั่ง สำเร็จไว ตั้งแต่วินาทีที่ท่านฟังคลิปนี้จบลง